อันนี้คือใส่หัวฉีดน้ำที่แถมมาภายในชุดครับหัวฉีดเทอร์โบเนี่ยฮะสามารถปรับได้นะสามารถลดพืชลดผักได้นะเป็นไฟ DC ก็คือไฟจากแบตเตอรี่นะฮะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ช็อตนะ นี่ฮะแค่นี้เองนะครับเราเราก็สามารถดูดน้ำที่ท่วมในบ้านเราได้ด้วยนะฮะเป็นยี่ห้อชาโน่ปั๊มสายไฟยาว สิบ เมตร ใบพัดเป็นสแตนเลสนะฮะปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผมวันนี้จะมาทดสอบนะฮะเครื่องสูบน้ำใช้แบตเตอรี่นะฮะเป็นเครื่องสูบน้ำไฟ DC นะฮะตัวนี้ จุ่มน้ำนะฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสูบน้ำเข้านาสูบน้ำท่วมนะฮะตอนนี้กำลังฮิตเลยสูบน้ำท่วมสามารถคีบแบตเตอรี่นะฮะแบตรถยนต์ได้แบตมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะสายไฟเนี่ยมีให้ถึง สิบ เมตรนะฮะยาวถึง สิบ เมตรนะฮะภายในชุดก็จะมีสายยางมาให้ด้วยนะฮะสายยางมาด้วย สิบ เมตรนะฮะท่อน้ำ ขนาด สอง นิ้วนะฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะฮะดูอุปกรณ์ภายในปั๊มกันก่อนนะฮะว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะฮะ ก็จะมีหัวฉีดน้ำนะฮะหัวฉีดน้ำในชุดเนาะอ่ะเดี๋ยวดู ในชุดก็จะมีฝักบัวหัวฉีดน้ำนะฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะ อ่า ที่ต่อสายยางขนาดนิ้วครึ่งนะฮะตัวนี้หนึ่งนิ้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะที่มามาในชุดนะครับตัวนี้สายยางตัวเดียวกันนะฮะยาวสิบเมตรตัวนี้นะครับอ่าได้ละหัวฉีดได้แล้วอันนี้มาดูตัวปั๊มอ๋อลืมไป ตัวนี้เป็นของปั๊มนี่ อันนี้เป็นของปั๊มนะที่จะต่อกับปั๊มตรงนี้นะฮะ นี่ขันเข้าเลยเป็นเกลียวขันเข้าเลยโอเคมีสามขนาดนะหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้ว ไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวปั๊มเนี่ยแหละฮะเป็นในแบรนด์ของยี่ห้อชาโน่ปั๊มนะฮะชาโน่ปั๊มนะฮะมอเตอร์นะฮะห้าร้อยวัตต์นะฮะสิบสองโวลต์ ตัวนี้สามารถส่งสูงได้ถึง ยี่สิบเมตรเลยทีเดียวท่อหนึ่งนิ้วนะฮะท่อหนึ่งนิ้วส่งสูงได้ยี่สิบเมตรเลยทีเดียวนะครับได้น้ำก็ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมตัวนี้การันตีนะครับจากโรงงานนะฮะ warranty จากโรงงานก็คือหนึ่งปีเต็มนะฮะเสียไม่ซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ใช้หนึ่งปีนะฮะเสียเราเปลี่ยนตัวใหม่นะฮะ ที่สำคัญนะมาดูจุดเด่นของชาโน่ปั๊มอีก ที่หนึ่งนะครับ ชาโน่ปั๊มเนี่ยเวลาเขาต่อสายไฟมาจากโรงงานเนี่ยฮะเขาจะต่อทั้งสองขาให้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 ไฟมันเดินเรียบนะนี่ฮะเขาต่อขาหนึ่งขาสองเขาต่อมาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็อ่าปากคีบก็จะเป็นแบบชนิดแข็งนะชนิดแข็งเนี่ยกัดแน่นเวลากัดแบตเตอรี่อาคีบแบตเตอรี่เนี่ยมันจะกัดแน่นเสร็จแล้วก็จะ ไม่หลวม แล้วก็ไม่ร้อนนะเดี๋ยวเราจะไป รีวิวนะฮะหรือทดสอบสูบจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะฮะสูบจากธรรมชาติเลยคลองน้ำเนี่ยสูบเข้านาเลย สายไฟยาวเฟ้ยสิบเมตร เดี๋ยวคีบจากรถยนต์ได้เลยนะครับ ขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับบวกลบ ขั้วไหนก่อนก็ได้บวกกับลบนะฮะ อ่าตัวนี้นะ คีบปุ๊บปั๊มก็ทำงานได้เลยนะครับผม คีบเสร็จแล้วก็สามารถนำไปหย่อนหรือจุ่มลงในน้ำ เดี๋ยวอันนี้จะดึงสายไฟให้ชมก่อนนะ ว่ามันยาวมาก เนี่ย <laughs> สิบเมตรนะท่านผู้ชม นี่ครับความยาวสิบเมตร นี่ครับ อ่ะ จุ่มลงน้ำ ขอให้น้ำท่วมปั๊มนะฮะปั๊มไดโว่นะตัวนี้ทนมาก อ่ะโอเคก็จุ่มเลย นี่ เสร็จแล้วก็มาดูปลายน้ำกันครับว่าน้ำมันจะออกมา ได้น้ำเยอะไหมมาชมกัน นี่ ไป มาดู นี่ เป็นปั๊มที่ใช้แบตเตอรี่ที่น้ำแรงที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้นะฮะมอเตอร์ห้าร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้เนี่ยเงียบดูปริมาณน้ำโดยที่เราไม่บีบ ไม่บีบนะฮะไม่บีบนี่คือสายยางความยาวสิบเมตรแถมไปด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองนะฮะมาใส่หัวฉีดที่เขาแถมมาในชุดด้วยว่า จะได้น้ำ ขนาดไหนเป็นฝอยใช่ไหมนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองฉีดดู นี่ลองฉีดดู ว้าย นี่นี่นี่เขาลองฉีดดูนะครับโอเค นี่ ไปเดี๋ยวลองใส่คือใส่หัวฉีดน้ำที่แถมมาภายในชุดนะครับเราก็ใส่ให้โชว์แล้วนะครับว่า
อันนี้หัวฉีดน้ำ
มันฉีดได้อย่างแรงเลยนะฮะตัวนี้ นี่ฉีดเข้านาเลยนะเข้า ป่าข้าวเขานี่นะสามารถปรับได้นะครับหัวฉีดเทอร์โบเนี่ยฮะสามารถปรับได้นะสามารถลดพืชลดผักได้นะเนี่ย ตัวอย่างนะ ฉีดไกลได้นะครับฉีดไกลได้เงี้ยฉีดไกลได้นะฮะตัวนี้นะ ประโยชน์เยอะนะครับสำหรับหัวฉีดน้ำเทอร์โบตัวนี้มีแถมมีแถมมีแถมนะใส่สายยางได้สามขนาดนะครับได้หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งและสองนิ้วเข็มขัดก็มีแถมซื้อไปก็ไปคีบแบตใช้งานได้เลยนะฮะหาแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ทั่วไปมาใช้งานได้เลยนะฮะยิ่งช่วงน้ำท่วมนะเนาะอ่ะเดี๋ยวผมมาไปชมตัวปั๊มก่อนนะครับว่าเขากินน้ำตื้นๆเองนะฮะไม่ต้องลึกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวปั๊มกัน ที่เราหย่อนลงไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย นี่คือตัวปั๊ม นะฮะเราสามารถจับได้เต็มตัวนะฮะเพราะว่ามันเป็นไฟ ดี ซี ก็คือไฟจากแบตเตอรี่นะฮะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ช็อตนะฮะไม่ช็อต นะฮะแต่นี้นะฮะที่บอกว่ามันกินน้ำตื้นมันกินน้ำประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะหนึ่งนิ้วนะครับก็ ลองจุ่มดูแค่นี้ก็ได้ครับนี่จุ่มนี้ นะฮะ นี่ แค่นี้เอง นี่ฮะแค่นี้เองนะครับเราเราก็สามารถดูดน้ำที่ท่วมในบ้านเราได้ด้วยนะฮะตัวนี้ประโยชน์เยอะนะฮะเนี่ย ที่สำคัญเป็นยี่ห้อชาโน่ปั๊มสายไฟยาวสิบเมตรใบพัดเป็นสแตนเลสนะฮะปลอดสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้เสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยครับก็เหมือนเราใช้งานทั่วไปไดโว่นะฮะพูดง่ายๆว่าเรากล้าใช้น้ำนะฮะที่มันไม่ช็อตเรานะฮะมันไม่ช็อตเราด้วยนะครับปลอดภัยกว่าไฟฟ้าแน่นอนสูบออกจากบ่อปลาสูบจาก น้ำท่วมนะฮะ